Dile, vámonos a la playa.
¡Vamos a la playa!
A la playa.
บวบซูชินี่ค่ะ เอาเมล็ดข้าวโพดนะคะ เมล็ดพริกทอดสเปนที่จะเอากลับเมืองไทยนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดจากปีที่แล้วนะคะ ก็เอามาแกะแกะก่อนค่ะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำนิดนึง พื้นที่ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ ก็เลยตั้งใจปลูกข้าวโพดให้มันหมดเลยค่ะ ก็มากลบเมล็ดข้าวโพดกัน โอ๊ย เหนื่อยค่ะเหนื่อย โอ้ยปวดหัวนิดหน่อยแล้วค่ะ ว่าจะลงปลูกไอ้พวกฟักทองอะค่ะ ไม่ไหวละ เหนื่อยมากเลย เนื้อปวดตัวนะคะ ว่าจะตัดอาร์ติโชกด้วย แตงกวาด้วย ไม่ไหวจริงๆ
Su montaña.
พริกนี่ออกแล้วนะคะ พริกทอดนะออกมาแล้ว
¿Qué es esto?
ดูสิ
A ver, Laure.
ไป vamos a casa.
No.
No. ไปกลับบ้าน
No. No quiero.
กินอะไรคะหืม
Yogur.
โยเกิร์ต
Yogur.
อืมเดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะคะ ไม่อาบ ทำไมล่ะ
Quería jugar.
อืม กินให้เสร็จก่อนงั้นนะ
Huele.
อ๋อ ดอกไม้มาให้มาม่าเห รอ
Huele, huele, huele.
อืม หอม
Así no, así.
หอมจังค่ะ
Así huele.
สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวเหรอ สีอะไร
สีเขียว
สีเหลือง ถูกต้องค่ะ
สีเหลือง
ทำไงคะ
No, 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 esto es para mamá.
อือฮึ อ่าขอบคุณค่ะอือฮึ
Una grande. ¿Eh? ¿Eh?
<laughs>
¿Cuál es?
อืม เควายหอมจังเลย
Para meter el agua. Vamos a meter aquí.
อืม ไอ้โน่เดี๋ยวมาม่าทำให้นะคะ เดี๋ยวมาเอาขวดให้ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ แป๊บนึงนะ <laughs> ก้านมันยาวไปลูก
Chao.
อืม ยาว ใส่ให้หมดเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ตัดให้ดีกว่า <laughs> อ่าสวยแล้วค่ะ สวยแล้ว สวยแล้ว
No.
Sí, casi no puedes estar en la silla.
<laughs>
Dame la manita. Mira para mamá. Dile, vámonos a la playa.
¡Vamos a la playa!
A la playa.
โอเค adiós
Vamos de paseo. Sí, sí, sí. El paseo. Sí, sí.
Dile, papá, apura.
Voy, no, yo voy, voy en, en el mío. Sí, porque yo dentro de una hora como mucho subo ya.
No, ya, ya era la una y media. Por eso te digo yo, que ya.
Chao.
Chao.
Adiós.
Adiós.
มาทำความสะอาดถั่วแขกค่ะที่เก็บมานะคะ ตอนนี้ก็จะเอาเข้าตู้แช่แข็งค่ะ เอาเก็บไว้กินวันอื่นๆ วันนี้เราจะมาทำลาซานญ่าบวบซูกินีกันค่ะ ตัวน้ำซอสนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เนื้อครีมนี่ก็ใช้ได้แล้วนะคะ คุณสามีค่ะ ออกไปตัดไม้มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ คนข้างบ้านมาจ้างให้ไปตัดต้นไม้ค่ะ เราก็ได้ฟืนนะคะ เอาไว้ช่วงหน้าหนาวปีนี้ค่ะ เอาลูกไหนดีคะไปทำกิน บวบซูกินีมันดีอย่างค่ะ มันปอกง่ายมากเลย ทาน้ำมันแล้วก็เทครีมนมลงไปค่ะ จากนั้นก็เอาซูกินีมาวางเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ น้ำซอสหมูราดลงไปเลยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วนะคะ จากนั้นก็โรยชีสนะคะ เราจะทำสองชั้นนะ เอาเข้าเตาอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ อบนานประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เสร็จออกมาแล้วนะ มันจะออกไม่ไหม้หน่อยนึงนะคะ แล้วก็ได้เป็นพริกแกงไก่ด้วยนะคะ ใส่ถั่วใส่แครอทนะ
¿Eh?
เป็นไงคะ
Listo.
อร่อย
อร่อยค่ะ
อืม อร่อยค่ะ มาแม่ตักให้
อืม Bebé.
หอม
Mm.
ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
Grande. Tuyo.
โอ้ชีสมันเยอะมาก โอเค
Sí.
มัช
Mm, sí.
เป็นไงคะ
Bien.
อร่อยนะ
อร่อยค่ะ
<laughs> อืม มา อันนี้ อืม อืม หวาน
Juan.
อืม หวานเนื้อนุ่มมากเลยค่ะ อืม
Si quiero más.
สี ไอ้มองต้อง
Si quiero más, te aviso.
อืม
Si quiero más, aviso.
โอเค
Yo voy a comer todo.
อืม muy bien อุ้ยรสชาติดีมากเลยค่ะ อืม
Estaba aquí. Hoy.
อืมชอบไหมคะ
Bicho.
ไม่ชอบ ชอบไหมคะ
Shop.
อืม อร่อยอ่ะ อาม่าชอบ
A mí no me gusta pimiento.
อืม
No, no me gusta pimiento rojo.
สิ
No.
ไม่ชอบเหรอมันหวานนะ
A mí me gusta verde.
เนอะเนอะโอเค ต้องกินเยอะๆนะ โอเคไหมคะ
<laughs>
อืม
ไก่ ไก่
ไก่
ไก่ A mí me gusta sopa.
อือหือ ตักเอาสิลูก
¿Tú quieres sopa?
กินอันนี้เข้าไปเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ออกจะอิ่มเลยเนี่ยไม่เอาแล้วแม่ไม่เอาค่ะแม่จะกินอันนี้ค่ะ ถั่วมันอ้วนนะคะมันเหมือนจะแบบแก่หน่อยๆด้วยนะ หวานอร่อย อืม
Mm.
<laughs>
Ahora tú. Así.